นะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ได้ได้รู้จักด้วย โดย guest speaker ท่านนี้นะคะ ก็มีผลลัพธ์ปังๆ ว้าวๆ มากๆเลยแล้วกันนะคะ ว่า เอ้ย ทำยังไงนะคะ ให้สายเบียร์นะคะ reborn แล้วก็เห็นผลได้ชัด ก็ขอเชิญ guest speaker นะคะ คุณเอรัตวานิทานค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอรัตดาวันนิทานนะคะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นผู้รับเหมาตกแต่งภายใน interior ตอนนี้ไม่ไม่พูดถึงโควิดคงไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยคงมีผลกระทบจากโควิดกันกันทุกคน ทุกสายงานทุกอาชีพ มีผลกระทบไปด้วยกันหมด มีผลกระทบแบบไม่ได้นัดหมายเลย เพราะว่ามีผลกระทบทั่วประเทศและทั่วโลก แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็ต้องขอบคุณโค้ชกรที่ได้แนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจาก Legacy ที่ทำให้เราสุขภาพดีและมีรูปร่างที่ดีขึ้นจากผู้หญิงมีเลขสามหลัก จนตอนนี้เราเราเป็นผู้หญิงที่มีเลขแค่สองหลักที่สุขภาพดีขึ้นและหุ่นหุ่นรูปร่างก็ดีขึ้น ตอนนี้ไขมันที่เกิดที่อยู่มากมายตามช่องท้องนะคะ เป็นไขมันอันตรายที่เป็นภัยเงียบที่ทางคนไทยส่วนมากจะมักจะเป็นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีอาหารอร่อยและเป็นอาหารที่ค่อนข้างมีไขมันสูงทำให้คนอ้วนและมีการสะสมไขมันเยอะขึ้น เพราะบางครั้งการการออกกำลังกายก็ไม่ได้ตอบโจทย์ที่จะทำให้เราลดไขมันได้ เพราะถ้าเราออกกำลังกายไม่มากพอและไม่เพียงพอร่างกายก็จะไม่นำไขมันเก่าออกมาใช้ ร่างกายก็จะใช้แต่ไขมันใหม่ ดังนั้นเราก็สรรหาที่จะมองหาตัวช่วยหรือยาลดน้ำหนัก หรืออาหารเสริมที่จะมาช่วยในการลดน้ำหนัก ซึ่งพวกนี้จะมีผลในการเสี่ยงสูงมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยาที่ลดน้ำหนักหรืออาหารเสริมส่วนมากก็จะช่วยแค่ในการบล็อกไขมันเริ่มแรก และไม่ได้ช่วยสลายไขมันหรือเบิร์นไขมัน ไขมันเก่าเลย ซึ่งพวกนี้จะมีความเสี่ยงสูงมาก เช่นจะเป็นโรคความดันความดันสูง กระเพาะทะลุ หน้ามืดอาเจียน หรือถึงขั้นหยุดหายใจไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ไขมันสะสมเนี้ย ก็จะกลายเป็นโรคร้ายแรงที่มาทำร้ายเรา และทำให้เราต้องเสียเงินในการค่ารักษาค่อนข้างสูง อย่างเช่นภูมิแพ้ โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ไขมันพอกตับ อัลไซเมอร์ และโรคโลหิตสูง พวกนี้จะเป็น การใช้จ่ายที่สูงมากในการดำรงชีวิตของเรา เราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟ บี เป็นผลิตภัณฑ์ที่เผาผลาญไขมันโดยตรงที่อยู่ในกิจกรรมและในกิจวัตรประจำวันของเราได้ที่สารสกัดจากธรรมชาติ ก็จะมีส่วนผสมหลักก็คือ เซริทอนเป็นผลงานวิจัยจากฝรั่งเศสสามารถดึงไขมันออกมาใช้ได้งานจริง อินโนวาคลีน คาเฟอีนจากธรรมชาติช่วยระบบเผาผลาญไขมันและออกกำลังกายได้นานขึ้น Green Coffee Bean Extract สามารถเพิ่มการเผาผลาญไขมันช่วยกระตุ้นไขมันสีน้ำตาลและเผาผลาญแคลอรี่ลดไตรกลีเซอไรด์ในเส้นเลือด สาม แบคกาเกลช่วยช่วยในการยับยั้งไขมันและดึงไขมันช่องท้องและสลายพุงรอบๆไขมันให้ออกไปได้ L-Carnitine Fumarate ให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้เร็วขึ้น Black Forest Extract ลดการสะสมไขมันส่วนเกิน Raspberry Extract ทำให้ร่างกายนำไขมันไปใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้น แอฟริ African Mango สลายเซลลูไลท์ส่วนเกินและอวัยวะตามอวัยวะและร่างกาย โครเมียม โครเมียม amino acid ทำ ทำงานร่วมกับอินซูลินนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ในระบบเผาผลาญ ส่วนประกอบ และที่สำคัญของเราเนี่ยมีอย.ความปลอดภัยที่จดทะเบียนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในการเผาผลาญไขมัน จดทะเบียนเป็นอาหารเสริมเผาผลาญไขมันไม่ใช่อาหารเสริมที่เป็นยาจึงได้รับสิทธิบัตรและการรับรองจากผลการวิจัยมากมายและไม่มีส่วนผสมของยาลดน้ำหนักแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวอันนี้คือเราก็บอกได้เลยว่าของเราอ่ะ อย.สูงสุด เร่งในการสลายไขมันกำจัดเซลลูไลท์ยับยั้งไขมันใหม่ลดไขมันช่องท้อง ลดพุงลดขาเบียดได้เลยเทคนิคในการกิน เอฟ บี และให้ลงเร็วอันนี้เรามาจากโค้ชซิงนะคะ ก็ถ้าเช้าสองเม็ดหลังอาหาร กลางวันสองเม็ดก่อน cardio สองเม็ด คือสักครึ่งชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็ เอฟ บี ถ้าเกิดกินวันละสี่ถึงหกเม็ดต่อวันก็ได้นะคะ ก็จะทำให้เผาผลาญไขมันได้เร็วขึ้นหลังอาหารหนึ่งเม็ด หรือ หลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดหลังอาหารกลางวันหนึ่งเม็ดและก่อนออกกำลังกายทุกครั้ง สองถึงสี่ เม็ดได้ค่ะ จะทำให้เผาผลาญไขมันได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเผาผลาญไขมัน แล้วคุณต้องออกกำลังกายหนัก ออกลดอาหาร รับประทานอาหารคลีน หรือยาลดน้ำหนักเนี่ย คุณว่ามันยากและมีผลเสี่ยงต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหม ถ้าเราเปลี่ยนลองมาใช้ เอฟ บี ตัวช่วยง่าย แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้มีประสิทธิภาพสูง คุณว่ายังไงกันบ้างคะ เนี่ยประโยชน์ของคาเฟอีนเนี่ย ป้องกันโรคเบาหวาน ป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยในการเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า ช่วยลดการ ช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น ลดอา ลดอาการปวดภายในร่างกาย ทำให้ตับทำงานได้ดีขึ้น คุณชอบไหมคะ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ เนี่ยลดเซลลูไลท์ ลดขาเบียด การทำงานอยู่บ้าน การเดิน การ อ่า ทำงานบ้านก็เป็นการ burn ไปได้ในตัวเลย เพราะว่า burn ทุกช่องทาง burn ทั้งวัน ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีการ burn ทั้งวันของ เอฟ บี เนี่ยในการทำงาน นี่การลดขาเบียด เนี่ย แม้แต่การดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะ เราก็เราก็กิน เอฟ บี ไปก่อนได้ เพราะว่ามันก็จะเป็นการสังสรรค์เดินพูดคุย หรือเราอาจจะออก step dance กับเพื่อนๆก็ได้ อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง ซึ่งเราอะเห็นผลลัพธ์จากตัวเราเองอย่างชัดเจน ดูจากคุณจะเป็นคนซ้ายมือหรือขวามือ อันนี้เป็นภาระ เอ่อ ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นภาระให้กับตัวเองมาก สุขภาพก็แย่ อ้วนก็อ้วน เดินก็หนัก ปวดเนื้อปวดตัวมีทุกอย่างหมด แต่ถ้ามาทางด้านขวามือเนี่ย ในการใช้รีบอนไปแล้ว แล้วก็ เอ่อ ใช้ เอฟ บี เนี่ยเป็นหลักเนี่ยนะคะ ทำให้เราอะเล็กลงสุขภาพดีขึ้น เนี่ยจากผู้หญิงหลักสาม เหลือผู้หญิงหลักสอง โอเคไหมอะทุกคนว่า เนี่ยแล้วเราก็มีพรีเซนเตอร์อย่างดีอย่าง อ่า เป็นนักแสดงชั้นแนวหน้าของเมืองไทยที่ใครๆก็รู้จักเมพิชชนาธเนี่ย เราก็เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ใช้จริงได้ด้วย แล้วก็มีผลลัพธ์จริงให้กับเราเห็น นี่ อันเนี้ยเราที่เราบอกมาทั้งหมดก็คือเราใช้จริง แล้วก็อันเนี้ยก็คือเป็นผลลัพธ์จริง จากคนที่หนัก หนึ่งร้อยหก กิโล ลดลงมา เก้าสิบสอง โล จนตอนนี้เหลือ แปดสิบสาม โล ใช้ เอฟ บี เป็นหลักจริงๆ และณตอนนี้ก็คือสามารถวิ่งได้ สิบ กิโล วิ่งฮาล์ฟมาราธอนได้ สิบ กิโล จากการใช้ เอฟ บี ทำให้เราวิ่งได้อึดขึ้น ได้ออกกำลังกายได้นานขึ้น อันนี้ผล ผลลัพธ์อันนี้คือดีจริง ก็ ก็ เอฟ บี ดีมากจริงๆ แค่มี เอฟ บี คุณสามารถบอกลาเซลลูไลท์พุงหนาๆไปได้เลย จบค่ะ
<chuckles>
ได้ไหมจ๊ะ
สุดยอดเลยค่ะ
จบด้วยอ่ะได้ได้
โอ้ย
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยพี่เอ๋
ยอดไหม
โอ้
สุดยอดคุณก็สุดยอด
very
เลยค่ะ
very good สำเนียงเป๊ะ อืม นึกว่าเจ้าของภาษามาเอง
เอ๊ะ
อืม ค่ะ
ใจรัก
พี่เอ๋เริ่มต้นน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
ร้อยหกกิโล
โห แล้วปัจจุบันนะคะ
แปดสิบสาม
โห เป็นไข เป็นไขมันกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่เอ๋
ไขมันตอนนั้นสี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่องท้อง
อืม
สิบสาม สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนนี้ก็ไขมันเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่องท้องเหลือแปด
โอ้ ก็เท่ากับว่าช่วงแรกก็คือพี่เอ๋กินรีบอลแล้วก็ใช้ เอฟ บี ควบคู่ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ช่วงหลังๆก็คือเน้นในส่วนของเรื่อง เอฟ บี เป็นหลัก
ใช่ พี่เอ๋ไม่ขาด
หนูเข้าใจถูกไหม ว้าว ว้าวเลยพี่ แล้วก็
ปีน
เออมีเรื่องหนึ่งก็คือตามคำโปรยก็คือสายเบียร์ก็ burn ได้ อยากให้แบบพี่เอ๋แชร์แชร์เทคนิคว่าทำไมอ่ะเรายังแบบยังมีการกินแอลกอฮอล์อยู่
ก็
ถึงแม้จะไม่ได้เท่าเดิมแต่ก็ยังมีกินบ้าง แต่ว่าไขมันแล้วก็น้ำหนักพี่เอ๋อะสัดส่วนก็ยังเปลี่ยนต่อเนื่องอะค่ะ
คือถ้าเกิดอย่างพี่เอ๋เนี่ย พี่เอ๋ทานไปเนี่ยนะ คืออย่างน้อยเนี่ย น้ำหนักอะกับแฟตอะมันก็จะขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักก็จะโลนึงหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเราหยุดอะ พอเราหยุดกินปุ๊บเนี่ย เราก็เข้าลู่คือกิน เอฟ บี กินอะไรปกติเนี่ย แป๊บเดียว ไม่ ไม่ ไม่เกินหนึ่งวันเนี่ย ก็คือมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ร่างกายจะกลับมาเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่า อ่า ก่อน ก่อนกิน ก่อนกินเบียร์เนี่ย พี่ก็กิน เอฟ บี กินทุกอย่างครบ โฟร์เฟอร์อะไรกินครบหมด
อืม
แต่คือ เอ่อ แล้วก็คือนอนปกติเช้ามาก็ระบบขับถ่ายก็คือปกติ
อืมเท่ากับว่าคือช่วงหลุดก็มีแต่ว่าช่วงที่เราเป๊ะเราก็เป๊ะเลยถูกไหมถูกต้องไหมคะพี่
หลุดเยอะมาก
อ๋อ
แล้วก็
อืม
พอกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็ ก็ เอ่อ มีการควบคุมอาหารบ้าง เพราะว่าเป็นคน
อืม
ไม่กินมันกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง
อ๋อ
มัน ก็ร่างกายค่อนข้างเข้าที่ได้เร็ว
อืม
อืม
สุดยอดเลยค่ะก็ขอเสียงปรบมือนะคะแล้วก็กดแปดแปดแปดให้กับพี่เอด้วยค่ะ ก็ พอหลังจากที่เรานะคะได้เรียนเรื่อง เอฟ บี จบแล้วนะคะ